หลังจากว่าที่คุณแม่ก้อย รัชวินโพสต์ภาพอัลตราซาวด์อวดความน่ารักของลูกชายคนแรกที่ตอนนี้อายุครรภ์ 5 เดือนแล้วพร้อมเผยคำใบ้ชื่อลูกอยู่ในเนื้อเพลงบอดี้สแลมจนแฟนๆแห่ทายกันเพียบตามเสนอข่าวไปแล้วล่าสุดก้อย รัชวินได้โพสต์ภาพที่แฟนคลับนำภาพอัลตราซาวด์ลูกในครรภ์กับว่าที่คุณพ่อตูน บอดี้สแลมมาเปรียบเทียบกันพร้อมเขียนแคปชั่นว่าสำเนาถูกต้องเป๊ะผมอยากเห็นคนไทยบินได้ถ้ากำไมพ่องานนี้บรรดาแฟนคลับต่างเข้ามายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเป๊ะจริงๆนอกจากนี้ก้อย รัชวินยังได้อัปเดตเรื่องที่แฟนๆแห่ทายชื่อลูกหลังจากที่ได้ใบ้ไปแล้วว่าทำเป็นเล่นไปโพสต์เมื่อวานมีคนทายชื่อเบบีถูกด้วยเก่งจังส่วนจะเป็นชื่ออะไรนั้นคงต้องรอให้ว่าที่คุณพ่อและคุณแม่มาเฉลยให้ฟังอีกทีครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ